เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะมาเจอกันอีกแล้วนะกับสล็อตซอย 9คุณผู้ชมวันนี้จัดเกมโลมาเอ็กไม่ได้เข้านานมี intro ด้วยวะ <laughs> มา โอ้โหบางเกมก็มี intro บางเกมก็ไม่มีนะคุณผู้ชมอ้าวกาจะมา bet สัก50ไม่มีนะมี45 45ก็45นะได้เสมอคุณผู้ชมมาไปกันเลยอันนี้เปิดเทอร์โบแล้ววะเนี่ย ดูช้าๆเฮ้ นะ มา คุณผู้ชม ไปกันต่อนะโอ้ได้การ์ดเฉยเลยว่ะ สวยงามโอ้โห แม่ เขาเรียกว่าอะไรวะคอสโซเดียมโคลอสเซียม Area 51หรืออะไร <laughs> หรืออะไรสักอย่างเฮ้ยวายโอ้โหวายไม่ทำงานไงประเด็นอะนะคุณผู้ชม มาวันนี้นะทุน 3,000 จะส่งเราไปได้ไกลแค่ไหนมาลุ้นกัน น่าแหละสวยงามโอ้โห ยังไงล่ะ องุ่นก็ไม่มานะช่วงแรกไม่เป็นไรนะ ภารกิจพิเศษอะไร เอ้ยเอาเข้าเฉยโอ้ my god อ้าว อะไรอ่ะไม่เข้าเหรอทำไมอ่ะ what มันใช้4อันเหรอคุณผู้ชม เกมบั๊กปะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ มันเกิดข้อผิดพลาดอะไรขึ้น ไม่ได้เล่นนานคุณผู้ชมหรือว่าปรับโอ้4อันเหรอเนี่ยไม่ใช่ดิ โบนัสเนี่ย3บนเพลายนะ อะไรเนี่ยก็ครบแล้วเนี่ย what <laughs> เกมบั๊กหรืออะไรโอ้โหคุณผู้ชม งงว่ะ เอาเหอะนะคุณผู้ชมไม่เป็นไรปล่อยมันไป โอ้โหโอ้โหวาย <laughs> วายเต็มจอ โอ้วายอย่างพรึบนะเอาว่ะ big win นะแก้ไปดินะเมื่อกี้ งงเลย นะครบ3แต่ไม่ไปใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างคุณผู้ชม นะ เมื่อกี้ผมไม่งงเลยนะอะไรกันวะ สวย หน้าไหลองุ่นไปแล้วก็โอ้โห เอาไงต่อดีว่าชีวิต นะคุณผู้ชมเคยเจอไหม น่าจะเป็นบั๊กของเกมนะผมว่า ไปน่าแล้วสวยงามแล้วก็ ได้อยู่นะโล่อย่างเยอะโอ้โหวายมาสิงโตช่องแรกมาเปล่าเอ้ยเอาว่ะโอ้โห <laughs> ผู้ชม ไม่เป็นไรเกมเขาคืนให้นะคุณผู้ชมจากช็อตเมื่อกี้ที่ไม่ได้ยังดีที่คืนนะไม่เป็นไรไปต่อนะคุณผู้ชม มาอยู่กันยาวๆนะคุณผู้ชมวันนี้ อย่างน้อยก็ต้องได้กำไร 1,500 แหละนะผมว่า มา โอ้โหโลมาวายมาหน้าแหละสวยงามโอ้โหแต่เน่าเกินนะข้างล่าง โอ้โหเอาไม่อยู่จริง ไป ไหนมันลองมาอีกทีดินะไอ้โบนัส3อันนะฮะ โอ้โห น่าแหละครับฟันโบนัสทิ้งซะเลยนะ <laughs> เมื่อกี้มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะเดี๋ยวผมต้องไปย้อนดูละนะคุณผู้ชม เปรี้ยงเข้าไป ตอนนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้โห3 นาทีอยู่นะยาวๆคุณผู้ชมนะไหลได้ไหลไปนะไป โอ้โห สวย นะ หายไปเยอะขนาดนี้โอ้โห ให้ไม่ได้อย่างนี้นะโอ้โหแต่ข้างล่างมันเน่าแล้วไงประเด็นอะ มายังไงต่อโอ้โหโล่มา มีวายแต่ก็วายก็ไม่ช่วยอะไรนะคุณผู้ชม โอ้ข้างล่างเน่ามากนะ เมื่อไหร่จะคอมโบคูณ4คูณ5อะไรสักทีวะเนี่ย โบนัสขออีกสักทีดิเมื่อกี้มันคาใจว่ะนะ มา อีกสักรอบมาอีกสักปืดคุณผู้ชม โอ้โหองุ่น <laughs> องุ่นแบบเรียงกันนะคุณผู้ชมจังหวะนี้เขาเรียกว่าอิ่มหนำสำราญ มาไปกันต่อหุ้ยเอาว่าได้เพชรแดงนะคุณผู้ชม เพชรในตำนานนั่นก็คือเพชรกระไดญาติ <laughs> มา ไป โอ้โห องุ่นมาครับสวยงามและดาบช่องแรกไม่มาไงประเด็นอะ ถ้าดาบช่องแรกมาก็อาจจะได้ไปต่อสักหน่อยนะคุณผู้ชมโอ้โหข้างล่างเน่าเกิน โอ้โหยังเตะกันวะเนี่ยปาฏิหาริย์ชัดๆ <laughs> โลช่องแรกมาไม่มานะ โอ้โห เอาเนี่ยของจริงนะ ได้แล้วทีเมื่อกี้มันอะไรกันนะ จริงๆเมื่อกี้มันต้องเข้าแล้ว มา รอบนี้ขอเน้นๆฟันหัวแบะไปเลยสิงโต <laughs> ชมเนี่ยสูตรผมนะ1โอ้โหอย่าหลบน่าแหละสวย <laughs> มา ตาต่อไป2โอ้โหเป็นไงมันคืนให้เรามันคืนให้เรา แล้วก็1อีกทีโอ้โหบึนแล้วนะคุณผู้ชมจบไป1 2 1 2 2ต่อนะเอาได้ว่ะโอ้โหนึกว่าโอ้โหมันหลบได้3นะโอ้เอาอีกแล้วอย่าหลบ <laughs> 1มา ถ้ามันหลบนะเกินไปแล้วโอ้โหนะ5ดาบติดกันนะคุณผู้ชม แต่ว่าไม่โดนเลย <laughs> หลบหมด <laughs> พอละพอละคือยอมแพ้ละ เอาไปดินะ กูยอมแพ้ กูยอมแพ้แล้วไง ฮะ ดาบคู่ออก5ดาบติดยัง <laughs> แต่ว่าวืด เศร้าใจว่ะนะแต่อย่างน้อยเกมก็คืนให้นะคุณผู้ชมทำดีละนะ เกมคืนให้ไงที่บั๊กไปตอนแรกนะ ดีหน่อยนะคุณผู้ชมวันนี้ เอามา 3,000 แต่กลับ 5,370 เท่ากับว่ากำไร 2,370 เอาเรื่องว่ะนะคุณผู้ชมอยากได้จอคอมใหม่พอดีนะพอดีแล้วเนี่ย <laughs> นะรวมทั้งหมดที่เล่นมาวันนี้นะเอาเรื่องอยู่นะเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้เจอกันใหม่แล้วกัน บาย